โอ้ข้ามขอนไปแล้วครับพี่น้องเฮ็ดหยังครับนี่ โอ้ขั้นทองครับ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับอยู่กับเราช่องพังคำหมื่นครับ มื้อนี้กับพาน้องคำหมื่นมาเล่นน้ำแต่เช้าครับ กับว่าเช้าแล้วครับพี่น้องแดดออกแล้วครับ เจ็ดแปดโมงเช้าแล้วครับ ลงน้ำก่อนเพื่อนเลยครับเพราะว่า หิวน้ำครับพาเพิ่นมาหิวมาอาบน้ำก่อนครับ เพราะว่าควรเพิ่นกับว่าท่านออกมาจากคนครับผมก็เลยพาคำหมื่นมาอาบน้ำก่อนหมู่ครับนี่ มุดลงหลามุดลง คำหมื่นมุดลงแล้วหลาแล้วมุด มุดลงมุด พี่น้อง นอนเห็นแต่นี่ครับ เย็นสบายครับ ชอบแห้งครับร้อนน้ำไม่อยากลุกขึ้นเลยแล้วครับนี่ ฟังอย่างเนาะคำหมื่นเนาะ มาลงหลานนอนลง เออนอนลงเร็ว อ่า มุดลงหลามุดลง ขมือมุดลงละมุด มุดลงมุด มุดลงละมุด มุดลงมุด อ่าบ่มุดครับพี่น้อง ว่ามื้อนี้ก็คนเอกเพิ่นก็บ่ทันได้มาครับเพราะว่า เพิ่นอยู่ไกลเนาะเพิ่นซ้ำสิมาฮอดมาถึงครับ ว่าจากบ้านเฮาไปก็สามสิบโลครับ มื้อนี้ก็คนโตก็บ่ได้ไปไสครับก็เลยเดี๋ยวมาเอา กินเองก็ได้ครับซุมื้อเฮาก็มานำกันล่ะครับแต่ คนเอกเพิ่นก็สิเป็นผู้ขี่ครับมื้อนี้เฮาบ่มี คนขี่เฮาก็ปล่อยไปลงไปครับ ถ้านอนน้ำจังซี่นี่อยู่ได้หมดมื้อพี่น้อง แต่เฮาก็สิบ่ ให้เพิ่นเล่นตามลำพังครับเพราะว่า เราต้องถนอมแหน่เพราะว่าเพิ่น ก็ได้ทับ ได้ผสมมาแล้วเราก็ต้องถนอมเอาครับ เป่าน้ำเล่นครับ เพิ่นเฮาก็สิปล่อยให้เพิ่นเล่น เย็นๆเล่นจนว่าอิ่มพู้นล่ะพี่น้อง เล่นจนสมใจพู้นล่ะ เพราะว่าตอนกลางวันมัน แดดแห้งร้อนแรงครับ ก็อยากมัดแบบนี้อยู่ครับพี่น้องแต่เรามัดบ่ได้เพราะช้างเรา ได้ผสมมาแล้ว หาดทรายของเฮาพุ่นล่ะครับหม้องเฮ็ดกิจกรรม ย่าง ร่วมแรงร่วมใจสามัคคีกันครับ ออกกำลังกายให้น้องช้างซุมื้อซุมื้อ ถ้ามื้อใดว่างๆเด้อพี่น้อง ย่างบ่ได้ก็อาทิตย์หนึ่งละสองเที่ยครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเฮ็ดซุมื้อล่ะครับถ้าพร้อมเพรียงกันครับ บางมื้อบางคนเพิ่นก็ยากไร่ยากนาครับ บ่ได้มา ร่วมกิจกรรมนำ ก็บ่เป็นหยังครับมื้อใดว่างก็มาคือเก่า พี่น้องกันครับอ่า ลุกขึ้นแล้วนอนลงล่ะนอนลงบ่ทันสะอาดเลย ถอยลูกหล่ะถอย เวียนถอย ไปไสน้อนี่ ลงนอนใหม่เร็วมานอนใหม่เร็ว คำเมินก็ได้ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง ย่างเร่งใส่ขอนเลยครับ เฮ็ดหยังน้อคำเมินไปหาขอนใหม่นี่ โอ้ข้ามขอนไปแล้วครับพี่น้องเฮ็ดหยังครับนี่ โอ้ขั้นทองครับ นี่แหละครับวิธีการ เขาขั้นของช้างเฮาครับ ฉลาดครับฉลาด <laughs> นั่งถูครับ <laughs> โอ้ถูแห้งแต่น้องคำหมื่นเอ้ย ถูเป็นตาขาดตาหยังแท้ นี่ขั้นมือครับเอา ไปใส่ล่ะ ถอย เอามาลงมามาพี่เร็วไป กินขาแล้วปะกินยาแล้วเร็วมามา ผมใช้ถือกินเพื่อนๆครับนี่ หันหน้าไปทางพุ่นพี่น้องกาสิฮู้ครับว่าเป็นผู้ใดครับพุ่น ผู้บ่าวเพิ่นครับ ไปล่ะมามามา ไปมาเร็ว เขารักเร็ว บ่ฟังครับ สิไปอย่างเดียวเลยครับ เอาปล่อยให้ไปเบิ่งพี่น้องสิกล้าไปบ่ เบิ่งครับสิกล้าไปบ่ เพิ่นครับเบิ่งเสียงเพิ่นครับ ยังห่วงครับ แต่บ่กล้าไป ย้าน คนตรงหายครับบ่กล้าไปครับ ไปละกลับบ้านเร็วกลับหม้องเฮาพุ่นแน่ บ่ฟังครับ ไปแล้ว ผมผมสิปล่อยให้เพิ่นมึงไปมั้งครับว่า สิกล้าไปบ่ นี่เพิ่นก็เกตหม้องดีครับให้ช้างได้ย่างเลยครับนี่ รถดันรถเกตครับ เพิ่นมาเกตมาดันออก สะอาดสะอ้านในฝั่งมูลเฮาครับ หลังจากหลายๆคลิปผมถ่ายเพื่อนๆคำหมื่นให้รู้จักแล้วครับผม ตอนนี้ผมก็มาถ่าย คำหมื่นของเฮาครับ ไปแล้วครับบุกขึ้นไปแล้วครับ ทางลัดเพิ่นครับ ฉลาดเกินสร้างบ่มีแล้วครับพี่น้อง ไปแล้วครับ ดันขึ้นไปแล้ว ปล่อยตามใจเลยครับพี่น้องอยากไปใส่ไปเลยครับ ผมหูอยู่แล้วผมจะไป ดักทางเอาดอกพี่น้องเพราะว่า จะได้กับไปใส่แท้ๆละ นอกจากไปหาผู้เบาครับ กลมแห้งครับพี่น้องกลมยางคักเลยครับนี่ บ่คือสร้างครับ คือรถถัง อ้วนคักอ้วนเนี่ย ไปแล้ว หยุดละหยุดหยุดไปใส่นอ นี่กับเพื่อนครับต้องใช้เพิ่นสิมาหาเพื่อนครับนี่ เพราะว่าไปอยู่ในทาง ขันเงินครับ เพื่อนขันเงินเพิ่น ครับเพิ่นสิไปหาเพื่อนเพิ่นครับ พังขันเงิน แรกๆก็บ่กล้าเข้ากันครับพี่น้อง แรกๆก็อยู่ห่างๆกันก่อนจังซี่แหละครับ นี่ก็มือเฮา นี่ก็เพื่อนครับ แต่จะอยู่นำเพื่อนบ่เด้อพี่น้องเด้อมึงครับ อ้าวขันเงินเริ่มตอบรับแล้วครับ ขันเงินจากค้อนเพิ่นก็บ่ทันได้มาครับ คำหมื่นไปเช็ค เช็คสถานที่ก่อนครับ เริ่มสิรู้จักแล้วครับ ดมกลิ่นพังพังขันเงิน มีแต่ตัวอ้วนๆครับมีแต่เชือกอ้วนๆช้างบ้านเฮาครับ ครับได้ยินเสียงคางเสียงอันนี้พี่น้อง รู้จักกันแล้วครับ ได้อยู่นำกันแล้วมีความสุขครับแต่ละเพื่อนๆแต่ว่าเพิ่นก็บ่ ค่อยห่วงปานใดครับเพราะว่าเพิ่นห่วงผู้บ่าวหลายกว่า ขันเงินก็ หยอก ถามข่าวถามคราวแม่คำหมื่นครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ขอฝากไว้นำเด้อครับพี่น้อง ฝากช่องพังคำหมื่นครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ช่องพังคำหมื่นได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้รับชมครับ สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณครับ